สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาให้เคล็ดลับนะคะ ในการขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ให้สมปรารถนาในสิ่งที่เพื่อนๆปรารถนานะคะ สมมติว่าเราไม่ได้มีอะไรไหว้องค์พ่อเลยใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราทำบุญเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ให้เราท่องขอพรท่านพร้อมกันนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆอธิษฐานจิตไปในทางเชิงบวกในสิ่งที่เพื่อนๆปรารถนานะคะ อาจจะต้องเล่าให้ท่านฟังว่าเราเป็นใครมาจากไหนทำอะไรอยู่นะ แล้วก็ขอให้ท่านน่ะ มาอยู่เหนือเศียรเกล้าข้าพเจ้า แล้วเราก็จะไปบัติคิดดีพูดดีทำดีถือศีลห้าค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมสีคเนสายะนะมะชยคเนสาชยคเนสาชยคเนสาวิคเนสะวลายะวะละหายะสุปาริยายะลัมโพทลายะสกาลายะชาขัตทิตายะนาคานายะสลุติยัญญะวิภูสิตายะอะไรเขาลีสุตายะคณนาถะนะโมนมัสเต แล้วก็อธิษฐานขอพร ถ้าหากว่าใครนะ มีปัญหาติดขัดอะไรให้เล่าให้ท่านฟังค่ะ แล้วก็ขอให้ปัญหานี้หายไปแล้วก็เจอทางรอด เจอทางรวย ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่ตัวเองทำ ค่ะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ อธิษฐานจิต ในสิ่งที่ตัวเองทำอย่างที่อาจจะตัดสินใจขายทำธุรกิจขายสบู่ล้างหน้าให้ประสบความสำเร็จบวกกับขายดีแฮงด้วยเนาะ หรือไม่ว่าลูกปรารถนาขายอะไรก็ขอให้ขายดีขายปังหลักๆที่จะขายสบู่ล้างหน้า นะขอให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บหรือให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองทำลูกจะขยันตั้งใจทำ แล้วทุกคนก็ทำเนาะแล้วเรื่องอย่างอื่นเคล็ดลับคือ เชื่อ ขอพรแล้วสมมติตั้งเป้าใช่ไหมบอกท่านว่าหนูตั้งเป้า ขายสินค้าออนไลน์เท่าไหร่ หนูต้องการปั้นคนสามสิบคนให้มาเป็น dealer กับหนู มาเป็นเจ้าของแบรนด์อ่ะก็ตั้งเป้าเลยแล้วต้องการยอดขายสูงสุดเท่าไหร่ ก็บอกท่าน แล้วก็จะลงมือทำ ในระยะหนึ่งเดือนเนี้ย สิบวันนี้อ่ะ พี่ลืมพูดสิบวันนี้ขอให้มีคนทักแชท มาสั่งซื้อสบู่ล้างหน้ากับลูกสามสิบคนง่ายๆสบายๆแค่แป้งนวลมาได้เถอะสาธุสาธุสาธุ คือเราต้องการผลลัพธ์ไวอ่ะอย่างเช่นตัวพี่เองอ่ะก็ทำ YouTube มาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ เราต้องการคนที่เปิดใจมาขายสบู่ล้างหน้ากับเรามาช่วยคนกับเราค่ะ เราต้องการอย่างตัวพี่เองก็ต้องการ ต้องการช่วยคน ให้ความรู้เนี่ยฟรี แล้วก็อยากได้ตัวแทนจำหน่ายด้วยตั้งแต่ dealer ยันตัวแทนย่อยตัวแทนหลัก เราต้องการปั้นคนทั้งหมดหนึ่งหมื่นคนค่ะที่ทำธุรกิจไปกับเรานะคะเราต้องการคนมาช่วยพี่นิดอะ ช่วยกันใช้ช่วยกันขาย ถ้าหากว่าคุณอยากมีรายได้เข้าบ้านเนาะ ขอพรเชื่อว่าได้แล้วลงมือทำ เกิดปัญหา ให้แก้ไขปัญหาให้คิดบวก ตีบวกเสมอ ไม่ตีลบ คิดบวกพูดบวกรับเรื่องบวกบวก ถ้าหากว่ามีอยากมีชีวิตดีขึ้น ค่อนข้างว่าต้องสตรองเข้มแข็งอารมณ์ดี ชีวิตเราถึงจะดีขึ้น หยุดบ่น วิธีการหยุดบ่นค่ะ ให้เราขอบคุณค่ะ บอกรักตัวเองค่ะ ได้ตลอดเวลา แล้วก็ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบข้าง แล้วพลังงานกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลก็จะทำงานค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราหยุดบ่นได้เน้นมาทำความดี ความมั่งคั่งก็จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราแน่นอนค่ะทุกคนแล้วจ้ะบ๊ายบาย เดี๋ยวไปทำคลิปจากทางนู้น